เพื่อนฮะ
เพื่อนนี่เพื่อนทั้งนั้นเลยนี่เพื่อนทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่กล้องอยู่นะครับนะครับ คุณเป็นทายาทครับ
นี้ขอให้ทนายออกมาก่อนแล้วทายาทจะได้เข้าไป
ผมอยู่ข้างนอกครับแต่คุณมาพูดกับนักข่าวเนี่ยนี่คือแถลงแล้วครับ
ค่ะ ไปพี่ติ๊กมา ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นการพูดคุยกัน
นะ นี่คือเขาเรียกแถลงกับผู้สื่อข่าวแล้ว
อ๋อ ดิฉันไม่ได้เรียกแถลงค่ะเพราะว่าแถลงมันต้องแบบนั่งโต๊ะอะไรคุยกันให้เป็น
คุณยืนแถลงอยู่ตลอดครับ
รู้เรื่องมาพี่ติ๊ก
ครับ
เข้าเป็นทายาท พี่โอไปไหม พี่โอเข้าไหม
มีเจตนาที่สุจริตจริงนะครับนะครับนะ
เข้าไป อย่าพูดเลยพูดเลย พี่ติ๊กมันไม่มีคนเขาไม่ประชุมเราก็ไม่มี <laughs> อะไรเกิดขึ้นสักอย่างเลย
ทายาทคุณ ชูชาติมี6 คนครับนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างเลยให้คือนั่งเฉยๆอย่างเงี้ยมาเป็น5 นาทีแล้วอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาประชุม
ก็แล้วแต่คุณคุณไปร้องศาลไป
คือขอโทษนะนักข่าวคุณต้องฟังจากปากทายาทคุณต้องคุยกับคุณธิติรัตน์คุณอย่าไปคุยกับทนาย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะ นะฮะ นี่คือหนังสือมอบอำนาจให้ผมดำเนินการจัดการประชุม
คือจะมอบอำนาจเนี่ยมันก็ไม่ถูกคุณต้องคุยกับเจ้าตัวเขา
นะฮะ ไม่ได้ไปดกไปแก้เป็นการโอนทรัพย์มรดก
คุณต้องฟังจากปากเขาดิฉันแนะนำนะ
คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
มันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องก็นี่ไง
ผมไม่เข้าใจว่าเขาเข้าใจถูกหรือเปล่า
พี่บอกสิ พี่บอกสิ
เมื่อกี้ผมฟังมานะฮะ ผมไม่อยากจะพูดตรงนี้นะฮะแต่ผมฟังแล้วผมต้องแก้นะครับ
ฮะ ฮะฮะฮะ
ไอ้เรื่องสินสมรสนะฮะให้ท่านทั้งหลายทราบนะว่าสินสมรสเนี่ยนะฮะคือ
อืม
มันไม่มี
ทรัพย์สิน ที่อยู่ระหว่างสมรสใช่ไหมฮะแต่
นี่
อืม
สินเดิม
พินัยกรรม
อืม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 
เดี๋ยวผม
ค่ะ
ถ้าพินัยกรรมนะทางคุณอัญชลีเนี่ยจะถูกตัดไม่ให้รับ
จะอธิบายให้
นะฮะ ก็มีคุณทิติรัตน์ กันมาพิจิตร กับคุณอัญชลีกันมาพิจิตรซึ่งทุกคนก็ทราบดีนะเมื่อกี้นะฮะที่แม่แหววเมื่อกี้นะฮะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะมอบอำนาจนะฮะให้ ใครก็ได้ฮะไม่ต้องเป็นทนายก็ได้ เป็นคนที่จะ รวบรวมหลักรวบรวมทรัพย์สินนะฮะการรวบรวมทรัพย์สินนี่เขาไม่ใช่ว่าการโอนทรัพย์สิน การรวบรวมทรัพย์สินไม่ใช่การโอนทรัพย์สินนะฮะถ้าการโอน เขาก็มันมีเงื่อนไขว่าต้องให้ ทายาทเป็นผู้ดำเนินการประชุมท่านผู้จัดการมรดก